เลื่อยสายพาน Band Saw นะ เป็นยี่ห้อ Scheppach ของเยอรมัน เป็นยี่ห้อที่บอกเลยว่าไม่คุ้นเคย ปกติก็จะมองไปที่ตัวของ Bosch Makita หรือว่าจะเป็น Milwaukee DeWalt พวกนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมีรีวิวทางพวกยุโรปอังกฤษอะไรเงี้ย ก็มีใช้กันเยอะก็เลย เออ ราคาดี ไม่แพง น่าจะลองมาดูแล้วก็มันมีแท่นด้วย ตัวนี้ใช้ไฟฟ้า ส่วนใหญ่จะใช้แบตกัน อันนี้ก็จะมา unbox กันเลยว่าได้อะไรมาบ้าง อ๋อ นี่ มีใบรับประกันด้วยนะครับ เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลย ทีแรกคิดว่าจะไม่มีนะ รับประกันหนึ่งปี มีอะไรบ้าง ไอ้ตัวนี้คือใบเลื่อย ตัวนี้คือใบเลื่อย มันจะดีดเราหน้าแหกหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกจะต้องเอานี้ออกก่อนแล้วล่ะ นี่คือแท่น แท่น มีที่จับตัวแบนซอ มีองศา ศูนย์ถึงสี่สิบห้า มาพระเอกของเรา โอ้หนัก โอ้โห นี่ ตัวแบนซอ ด้วยสายพาน Scheppach อันนี้เป็นรุ่น เอ็ม บี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ โอเค ทั้งหมดที่เราได้มาก็คือ สามชิ้น สามชิ้นแค่นี้แหละ แล้วก็มีเครื่องมือหกเหลี่ยมนิดหน่อย ของ Scheppach เอ็ม บี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ ที่ตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด บางคนบอกว่าไม่ได้มีจำหน่ายแล้ว ก็อาจจะเข้าใจผิด เพราะว่าก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะ แต่อาจจะขาดตลาด อันนี้ก็คือผลิตเดือนกันยานี่เองนะ แล้วก็ Made in พี อาร์ ซี People Republic of China นะ ก็เป็นมาจากจีนนั่นแหละ โมเดลนี้ก็อาจจะมีหลายยี่ห้อที่เลียนแบบไป เป็น โอ อี เอ็ม ออกมานะ ตัวนี้น่าจะเป็นที่เปลี่ยนแปลงถ่าน ตัวนั้นน่าจะเป็นที่เปลี่ยนแปลงถ่าน แต่แปลงถ่านไม่ได้ให้มาด้วยนะ ใช้เครื่องมือที่เขาให้มาเนี่ยคลายออกก่อน เราจะจับแบบไหนดีอะ ต้องจับแบบนี้ดีใช่ไหม แล้วก็ขันให้มันแน่น ใช้หกเหลี่ยม โอเค นี่ก็คือขั้นแรก ขั้นที่สอง ทำไงต่อ ใส่ใบเลื่อย เนี่ยคือน็อตบางใบ อันอื่นน่าจะเป็นสลักหรือเปล่า อ่า โอเค ใช้ อ่า นอกนั้นเกี่ยวเอา แล้วก็ใช้น็อตตัวเดียวเป็นตัวยึด เลื่อนออกนิดนึง นี่มันมีตัวเลื่อน เลื่อนออกจากวง นะ นี่คือเบอร์ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง ผลิตปียี่สิบเอ็ดนี่เอง ตอนที่ผมถ่ายนี่เดือนธันวา จะสิ้นปีอยู่แล้วนะ นี่คือเบอร์ทั้งหมด แต่ก็เซอร์ไพรส์นิดหน่อยคือให้มาสองเลยนะ ให้มาสองเส้นเลย เขาถึงไม่ได้ใส่ในเครื่องให้ตัวนี้มีที่รองอยู่ ตัวนี้ลึกแล้วสุดแล้ว ตัวนี้ลึกแล้วก็ลึกได้แค่นี้แหละ นะ ตัวนี้ก็น่าจะลึกสุดแล้ว โอเค สุดของมันแล้วล่ะ โอเค ดึง อึ๊บ เราก็ต้องดึงตัวนี้นะ ดึงตัวนี้ ล็อกน่าจะได้แล้วมั้ง คลาย คลายสิ คลาย เนี่ย นี่ ดึงล็อก อึ๊บ โอ้โห แข็งโป๊กเลย น่าจะได้แล้วมั้ง ได้ไม่ได้ต้องลองเสียบไฟดู มันจะเข้าไหม นะนี่คือเบอร์หนึ่ง เนี่ย เปิดปิดไฟ เราก็จะทำการประกอบ นี่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ คือมันเป็นแท่นที่ยึดแบบง่ายๆตัวนี้เนี่ย เขาให้น็อตมาสามตัวก็ยึดตามรูเลย เครื่องมือมีมาให้นะแต่ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าขันล็อกอ่ะ มันจะไม่สามารถขึ้น ขึ้นลงได้ ตัวนี้ถ้าใช้ใช้บล็อกอันนี้เป็นเบอร์สิบเก้า ถ้าเกิดขันอัดปุ๊บตัวนี้จะจะจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลยตรงนี้ก็เป็นจุด จุดด้อยอย่างหนึ่งต้องขันให้แน่นเป๊ะ แต่ห้ามแน่นเกินไปไม่งั้นมันจะคลอนคลอนปุ๊บเนี่ยองศาจะเสีย แล้วก็องศา องศาศูนย์ององศาศูนย์ถึงสี่สิบห้าตัวเนี้ย มันก็ดูแล้วจะดูยากนิดนึงเพราะว่า มันจะมีแง่งที่ชี้อยู่นิดเดียวที่เป็นแหลมๆเนี่ยอยู่ตรงแถวๆเนี้ย แล้วตรงเนี้ยมันก็ก้านที่มันให้มามันก็ใหญ่เหมือนกับว่ามัน มันมันใช้หลายแบบนะเนี่ยตรงก้านล็อกเนี่ย ถ้าดูตรงเนี้ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เวลาเราเลื่อนปุ๊บเนี่ย เลื่อนปุ๊บ เราก็พยายามเลื่อนมาเนี่ยไอ้ตรงล็อกตรงเนี้ยตรงข้างหลังตัวเนี้ย ก็มันคลายได้แค่เนี้ยเพราะว่าปีกมันติดเครื่อง มันก็จะคลายได้แค่นี้แล้วก็ล็อก อ่าล็อกเนี้ย แล้วก็ตัด เนี่ย อันนี้เราจะหมุนไปเป็นสี่สิบห้าองศา เนี่ยมันจะหมุนค่อนข้างยาก ยากเลยแหละแล้วก็ดูตัว ถ้าหมุนไปด้านหน้าจะเห็นว่า ศูนย์องศาดูตัว เนี่ยตัวบากเนี่ยเขาเขาจงใจให้ตัวเนี้ยเป็นตัวชี้ซึ่งมันนะไม่แม่นหรอก มันไม่แม่นหรอกตัวเนี้ยเป็นเก้าสิบองศาเนี่ย มันไม่แม่นหรอก แล้วมันก็ชี้แบบหยาบๆมันชี้ไปที่ตัวเลขซึ่งมันนิดเดียวอะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เอ่อทำรอยบากไว้ว่าตรงไหนอะมันคือเก้าสิบแน่ ส่วนใหญ่ก็มีเก้าสิบกับสี่สิบห้าอันนี้ต้องต้อง ดี ไอ วาย เอาเอง แล้วข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือตัวนี้ ตัวล็อกเนี่ย อันนี้คือตัวล็อก อันเนี้ยมันมันมันค่อนข้างหยาบแล้วอันเนี้ยให้ก้านมาใหญ่เกินนะมันในอนาคตอาจจะต้องเปลี่ยนนะ อันเนี้ยเวลาสุดแค่เนี้ยมันก็ยังฝืดๆอยู่นะดูสังเกตยังฝืดๆอยู่มันน่าจะลื่นกว่านี้เพราะมันบิดไปไม่ได้แล้วไง แต่เวลาล็อกเนี่ยปุ๊บถ้าวันหนึ่งมันคลอนขึ้นมามันล็อกปุ๊บมันอาจจะเข้าไปถึงใบเลื่อยได้ มันอาจจะเข้าไปถึงใบเลื่อยได้ อาจจะเข้าไปถึงใบเลื่อยข้างในได้ ซึ่งตัวเนี้ยคือบางทีเนี่ยรุ่นเนี้ยข้อเสียของมันที่เขา พบกันก็คือให้อะไรกับแท่นเนี่ยมาใหญ่เกิน ซึ่งบางทีมันก็อาจจะ เข้าใจว่าเขาไม่ได้ผลิตมาเฉพาะกับรุ่นนี้นะ เขาอาจจะเอาแท่น เอาปากกาตัวเนี้ย ปากกาตัวเนี้ย ซึ่งใหญ่ไปไหนนะ ดูดิความใหญ่เท่าฝ่ามือ ซึ่งใหญ่ไปไหน แล้วก็ไอตัวขันตัวเนี้ย ซึ่งยาวไปไหน เอามาจากการทำอุปกรณ์อย่างอื่น แล้วก็เอามาอะแดปกับตัว ตัวของ เลื่อยสายพานตัวนี้ ก็เป็นได้นะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันต่อไปเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นการตัด สี่สิบห้า เนี่ย การตัด สี่สิบห้า เนี่ยปลดล็อก อืมปลดล็อกก่อน ตัด สี่สิบห้า หมุน หมุนมาฝั่งนี้ พอหมุนก็ยาก เพราะว่ามันปรับมันมันคลายต่อไปไม่ได้แล้ว อ่าหมุนไป สี่สิบห้า เนี่ย ด้านเนี้ย มันจะตัดได้น้อยมาก เนี่ย ดูการตัดจะตัดได้น้อยมาก ตัดมุมได้น้อยมาก มุมก็จะอยู่เท่านี้ ประมาณเนี้ย สองสามเซนเนี่ย ซึ่งสิ่งที่ต้องแก้ก็คือต้องเปลี่ยนปากกาตัวนี้ให้เล็กลงหน่อย ก็จะได้ความใหญ่เพิ่มขึ้นหรือ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือยกเลย เอาตัวนี้ออกมาตัด ก็ต้องลดความเร็วนะ ถ้าตัดเหล็กหนาๆต้องลดความเร็ว เนียน คลิป เป็นสิ่งที่คนไทยคิดว่ามันคือกระดาษที่ติดมาทำไม แต่นี่เป็นแบรนด์แรกที่ผมจับแล้วดู นี่มันหนังสือดีๆนี่เองนี่ครับ มีหลายภาษา ไม่รู้มีกี่ภาษาแหละ แต่ความสำคัญคือมันไม่มีภาษาไทยแล้ว มันไม่มีความสำคัญอีกต่อไปแล้ว อืม ก็จะมีรูปให้ดู โอเค นี่ ดูคู่มือ คุณภาพคับแก้วจริงๆ